สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วกับเลเวลตระกูลเลเวลเจ็ดซึ่งตอนนี้เราจะต้องไปขออนุญาตท่านอาวาสท่านเจ้าอาวาสหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพื่อตั้งหมู่บ้านถิ่นใหม่ขึ้นมา แต่ก่อนจะไปขอเอาลูกธนูออกมาสักหน่อย สวมใส่แล้วก็เพิ่มเข้ามาให้เต็มสามสิบแล้วก็เอาธนูแบบเหล็กมาด้วย แต่ก่อนไปขอคราฟธนูไว้อีกสักอันหนึ่งเผื่อไว้ <laughs> ส่วนเจ้าอาวาสอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โหไกลเหมือนกันแฮะโคตรไกลเลย ตอนนั้นเราเคลียร์รังโจรตรงนี้แต่เคลียร์ไม่สำเร็จ เออ ระหว่างทางไปเรามาเคลียร์ตรงนี้ด้วยดีไหมเนี่ย <laughs> ลุยกันเลยแล้วกัน แต่ก่อนไปขอมาดูสภาพสะพานสักนิดนึง ซึ่งก็เหมือนเดิม ไม่มี <laughs> ไม่มีร่องรอยการซ่อมบำรุงเลย หรือว่าคนซ่อมสะพานเราต้องใช้ซายุริอย่างเดียว ชื่ออะไรนะคนซ่อมสะพาน <laughs> อาโกะคานะยาจิโยะเฮโงะซากะอ๋อมีซายุรินี่นาลืมไปเลย ตอนนี้ทำงานหาอาหารอยู่ เปลี่ยนงานไป ให้มาก่อสร้างสะพานเรียบร้อย แล้วคนที่ทำก่อสร้างสะพานก่อนหน้านี้คือซากะ มอบหมายงานให้ไปหาอาหารแทน เออ อันนี้คนทำอาหารไม่เอา เปลี่ยนงานโดยด่วน เฮ้ย ไม่เปลี่ยนแล้วเดียวกัน แต่เปลี่ยนสูตรที่จะทำ เออ มีแต่ต้มยา <laughs> ต้องเปลี่ยนงานจริง แล้วถ้างานนักล่าก็คือสร้างของพวกนี้ไม่เอา แปรรูปหินเหรอ แปรสักหน่อยละกัน เอาเป็นหินสกัดสักประมาณสิบห้า แล้วก็โถดิน เฮ้ย โถหิน อีกประมาณสิบห้า ประมาณนี้เรามีซิลแล้ว <laughs> มันคืออะไรเนี่ย ซิล โอเค พูดถูก แล้วก็มุ่งหน้าสู่แดนโจร เอาหมี ชิบหายแล้วเจอหมี <laughs> โอ้ย ตีโคตรแรง เดินก็ไม่ไป ทำไงดี ทำไงดี โอ้ย ตาย เฮ้ย จบแล้ว จบกัน ต้องเดินใหม่เลย ในที่สุดของเราก็มาถึงตรงนี้ ข้างหน้านี่น่าจะเป็นพวกกองโจร กองโจรอยู่ตรงนี้ เป็นแคมป์เลย <laughs> ใหญ่ ที่อยู่ดูดีเนาะ ดูดีกับหมู่บ้านที่เราอยู่อีก แต่ต้องทำลาย <laughs> อยากโดดขึ้นบนนี้ แล้วก็ยิงธนู ช่างมันละกันก่อนอื่น ลองลุยดูสักตั้ง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนลุย ขอบันทึกสักหน่อย เล็งให้ตรงหัว แล้วก็ซัดเข้าไป อุ๊ย ไม่โดน หนี หนีสิ หนีสิ วิ่งมาไกลขนาดนี้ก็หนีสิ อุ๊ย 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 แรง แรง เฮ้ย มันหนี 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 ระหว่างหนี อุ๊ย ไม่โดน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ทีนี้มาที มาหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย ว่าแล้ว <laughs> มาหมด เอาดิ เอาดิ จะออกมาไหม โอ้โห เอาดิ เอาดิ มาดิ ฝั่งนี้ครับ อุ๊ย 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 แรง แรง แรงจริงอันนี้ เดี๋ยวก่อนสิ อย่าตามมา <laughs> อย่าตามมาเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็กองโจรนี้เรายังไม่ยุ่งแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนไปทำไมมีต้นกัญชาอยู่ตรงนี้เนี่ย เก็บ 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 <laughs> มีมาแล้วก็เก็บต้นกัญชาต้นกัญชาหายาก <laughs> เอาละในที่สุดก็มาถึงที่นี่แหละคือหมู่บ้านใหม่ของเราระฆังพร้อมทุกอย่างพร้อมเออเดินทางเร่งด่วนได้ตอนนี้เราโกนหัวมาแล้วเราจะมาบวชปฏิบัติธรรมที่นี่สวัสดีครับท่านเจ้าอาวาสยินดีต้อนรับสู่วัดโจรินจินะเนื่องจากใครๆก็สามารถพึ่งพาความเมตตาของอมิตาพุทธได้และความหวังเพื่อความอยู่รอดได้นะโมอมิตามุตสึเออผมว่านะคุณคงเป็นอะไรนะสาวกของฮงกันจิใช่ไหมครับนี่คือโรงเรียนวัดสาขาหนึ่งของวัดฮงจินจิอาตมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ดูเหมือนว่าท่านจะมาที่นี่เป็นครั้งแรกสินะดังนั้นอาตมาจะอธิบายว่าเราแตกต่างไปจากนิกายอื่นที่นี่มีการปฏิบัติที่ยุ่งยากและมีพิธีกรรมที่ซับซ้อนสำหรับผู้มั่งคั่งและมีอภิสิทธิ์อาตมาขอให้ท่านกล่าวตามอาตมาว่านะโมอามิดะมุสึโอเคครับผมจะกล่าวตามนั้นนะอะไรนะนะโมอมิตามัตสึโอเคครับท่านทำได้ดีมากทีนี้ตอนนี้การก่อตั้งหมู่บ้านใหม่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่ในทางเทคนิคแล้วท่านไม่ได้ฝ่าฝืนกฎเพราะหมู่บ้านที่ถูกเผานั้นไม่เคยหยุดเป็นหมู่บ้านเราอาจขมวดคิ้วเมื่อเลี่ยงกฎหมายเช่นนี้แต่เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่จะสร้างหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำแห่งความทุกข์ทรมานขึ้นมาใหม่ซึ่งเป็นการหันเหไปจากการปฏิบัติตามแนวทางที่ถูกต้องนะโมอามิดะมุตสึโอเคครับนี่คือสัญญาครับผมจะสร้างหมู่บ้านที่ดีให้ได้และจะไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อนครับกราบขอบพระคุณมากถ้าทำได้ท่านจะให้ข้าสร้างหมู่บ้านแห่งที่สองหรือไม่โอเคข้าอนุญาตขอบคุณมากครับหมู่บ้านแห่งที่สองของเราก่อนอื่นเราต้องคราฟชุดเกราะก่อนหรือเปล่าปลดปล่อยภูมิภาคอะไรนะเอนจิโร่โอ้โหชุดพวกนี้เอนจิโร่หมดเลยแล้วภูมิภาคเอนจิโร่มาอยู่ตรงไหนเนี่ยเออเอนจิโร่อ๋อตรงนี้เหรอเอนจิโร่อยู่แถวนี้ปลดปล่อยแล้วปลดปล่อยนี่คือก่อสร้างเอนจิโร่ Watch Tower หรือก็คือหอคอยเฝ้าระวังดังนั้นเพื่อให้ได้ชุดมาแล้วก็ฝนตกแบบนี้ <laughs> ไปวันพรุ่งนี้ก็ได้วันนี้เราไม่ไปแล้วขอนอนเลยนอนนอนนอนตื่นอีกทีก็ยามเช้ายามเช้าโอ้ยนี่ยามเย็นนะ <laughs> ประมาณนี้ละกันเจ็ดชั่วโมงไข่สุกสูญเสียความสดใหม่เนื้อสัตว์สูญเสียความสดใหม่ <laughs> โอ้ทุกอย่างกลายเป็นของเน่าไปหมดแล้วแล้วก็ฤดูหนาวมาถึงแล้วใครเนี่ยสวัสดีครับมาทำอะไรครับเออคือผมมาสมัครเข้าหมู่บ้านครับผมมีชื่อว่าไทสุเกะนะครับเออถ้าอย่างนั้นก็ได้ครับผมจะรับเข้ามาเป็นกรณีพิเศษขอบคุณมากครับถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราให้คุณไปทำอะไรดีครับก่อนอื่นผมให้ที่พักของคุณไปก่อนแล้วกันอยู่ในบ้านขนาดมาตรฐานไปก่อนเตียงสิบห้าเพราะฉะนั้นไข่ที่เน่าไปของเราจะต้องมาสร้างใหม่ครับอบไข่ปิ้ง <laughs> แล้วก็ดูเหมือนว่าน้ำในถังจะไม่พอ เราต้องสร้างน้ำในถังเพิ่ม เอามาอีกสักร้อยชิ้นละกัน โอเค เสร็จสมบูรณ์ ถังเก็บน้ำหนึ่งร้อยกว่าถัง เก็บเข้าคลังโดยด่วน เดี๋ยวมีคนมาขโมยหรือเปล่า เออ เก็บไปให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวก็ย้ายออก สิ่งที่ต้องย้ายออกก็มีลูกธนู เอามาให้หมดเลย ธนู โอ้ มีตั้งห้าอันเหรอ เอามาสักสามละกัน แล้วก็หอก เอามาด้วย ไข่ต้มเอามา แล้วก็ตอนนี้ ถิ่นฐานของเราขาดอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเหรอ ก่อนอื่นให้คนว่างงานคนที่หนึ่งไปหาเครื่องดื่มอาหารบ่อน้ำ แล้วมีบ่อน้ำเยอะนะ <laughs> โอเค หาน้ำมาแล้วกัน เอามาให้สุดเลย โอ้ บูเข้าไปอย่างไว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้ น้ำพอแล้ว ต่อไปก็คืออาหาร อาหารตอนนี้มีเห็ด เดี๋ยวก่อน เห็ด เห็ด ฤดูกาลนี้ไม่มี ไอ้อันนี้มันฤดูหนาวเนาะ เห็ดเข็มทองแล้วกัน ให้หาเห็ดเข็มทองแทน ส่วนฝั่งนี้กิ่งไม้เหรอ ปล่อยให้หาไปก่อน อันนี้หาหิน ช่างไป ตรงนี้หาหญ้ากับหาหิน ไม่เอาอะ หาหินพอแล้ว หาเห็ดเข็มทองไปด้วย เห็ดเข็มทอง เพราะฉะนั้นตอนนี้อาหารของเรา อุ๊ย ยังไม่พอ ยังไม่พอ อันนี้ก็ลดหินลงมา เอาวาระสามสิบก็พอ แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองไปเพิ่ม ทีนี้อาหารของเราก็บวกสามสิบแปด พร้อมแล้วทุกอย่าง แล้วก็การจะสร้างหอคอยสังเกตการณ์ อยู่ตรงไหนว่าหอคอยสังเกตการณ์ ตรงนี้มันจะต้องใช้อะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวเราจะได้เอาไปด้วย อืม หอคอยสังเกตการณ์เอาไว้แถวๆนี้ดีไหม โอเค ไว้ตรงนี้ก่อน มันจะต้องใช้ไม้ไผ่ หิน ท่อนซุง ไม้กระดาน ท่อนซุงไม้กระดานด้วยเหรอ เราขอเอาท่อนซุงไปสามสิบกว่าชิ้น แล้วก็ไม้กระดานอีกห้าสิบกว่าชิ้น จากนั้นก็หินห้า ไม้ไผ่สิบ หินก็เก็บตามพื้นไปห้าชิ้น โอเค ครบแล้ว ต่อไปก็คือไม้ไผ่ แต่เก็บหินไปด้วยแล้วกัน <laughs> เผื่อไว้ เผื่อไปสร้างที่อื่นอีก เราจะต้องปลดล็อกสูตรคราฟทั้งหมด เพื่อสร้างอาวุธที่ดีกว่านี้ โอ้โห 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 เดี๋ยว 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 รู้สึกว่ามันเย็นๆนะ นี่ไง แข็งแป๊กเลย เอาละ แล้วก็ไม้ไผ่ตีเข้าไป หา ไม้ไผ่ เอาง่ายๆนะ มันเสีย stamina ตีไม้ไผ่นะ เออ แถวนี้ตั้งได้ไหมเนี่ย โอเค เป็นเนินเขา ไม่ให้ตั้ง กวางพวกนี้ อยากโดนล่านักเหรอ ไม่เห็นหน้าตลอดเลย เอ้ย กวาง กวาง อุ้ย ไม่โดน ขอล่าสักตัวหนึ่งแล้วกัน กวางเอ๋ย ยังไงก็ทางผ่านอยู่แล้ว เฮ้ย จะหนีไปไหน หลังเนิน ไม่ใช่ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ติดติด เหมือนติด เหมือนติดบั๊ก ธนูความทนทานหมดเหรอ ไม่ ไม่ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังเหลืออยู่ เออ นี่ไง มันสร้างไว้แถวนี้ได้ เราเอาไว้ริมแม่น้ำแล้วกัน แต่ว่ากองโจรอยู่ตรงนั้นแฮะ สร้างไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกำจัดกองโจร ตรงนี้ โอเค โบะ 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 โอ้ย ไอหมูเวน อุ๊ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว หมูเวน เอาแล้วไงหมูเวน <laughs> มันเล่นเราแล้วเอาละหมูอยู่ไหนหมูอยู่ไหนไม่มีใช่ไหม ถ้าไม่มีเราจะได้สร้าง ตีก่อนโอ้หมูอยู่ข้างบน <laughs> เรียบร้อยแล้วได้หอระฆังมาแล้วหอสังเกตการณ์ของเราดีกว่าอืมหอสังเกตการณ์เอาไว้แถวๆนี้โบะแล้วก็ตีไม้สูงก็พร้อมเฮ้ยท่อนสูงเมื่อกี้เราก็มีนะทำไมมันใช้ไม่ได้ <laughs> สงสัยเป็นไม้สูงต้นสนหรือว่าไม้สูงอะไรนี่แหละแต่ช่างมันเราสร้างได้แค่นี้ก็โอเคแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากเรียบร้อยหอสังเกตการณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือการเดินทางกลับแล้วก็การสร้างสิ่งประดิษฐ์ของเราก็คือชุดชุดชุดไม่ไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอ้าก็ปลดล็อกแล้วนะยังไม่ปลดล็อกเหรอดูในแมปดิ <laughs> ก่อสร้างไปแล้วทำไมยังไม่ปลดล็อกอ่ะดูเหมือนว่า Angelo Tower นี่ก็คือเราจะคิดผิดไปนะน่าจะต้องไปให้ซ่อมเหมือนสภาหรือเปล่า เออตรงนี้ก็น่าจะเป็น Angelo Tower นะเพราะว่ามันอยู่ในเขต Angelo เพราะฉะนั้นเราต้องมาสร้างหอระฆังไว้ตรงนี้หมายเลขเจ็ดเสกค้อนเสกหอระฆังเอาไว้ข้างๆกันเลยโบะ <laughs> ตรงนี้ แล้วก็ตีออกมาแล้วก็ไม้ซุงที่เรายังไม่มีตามเคย <laughs> รู้ไหมกว่าจะโหลด save หา save ที่ยังไม่ได้สร้างหอระฆังมันยากขนาดไหน นี่ตีโอ้ยฟันวืดฟันวืด ตีที นี่เก็บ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 เอาละหอระฆังจงเสร็จสมบูรณ์บัดเดียวนี้พอสร้างหอระฆังเสร็จแล้วก็ต้องสร้างที่อยู่อาศัยสักนิดนึงที่อยู่อาศัยจะเอาเป็นบ้านขนาดไซส์มาตรฐานนี่แหละบ้านทั่วไปสำหรับพนักงานที่เราจะใช้ซ่อมหอระฆังแล้วก็ติดกำแพงให้หน่อยเพื่อกันลมหนาวแต่ต้องมีช่องระบายอากาศ <laughs> เพื่อให้สามารถหายใจได้แล้วก็ต้องติดหลังคาสักนิดนึงเพื่อป้องกันหิมะตกเสร็จเรียบร้อยเลยแล้วก็เตียงใช้ยาด้วยเหรอแต่เดี๋ยวก่อนนะมันลิงก์กันหรือเปล่าเนี่ยหญ้าเราไม่ได้เอามาแสดงว่ามันลิงก์กับไอ้คลังใหญ่ของเราหิน หิน <laughs> อุ้ยหินไม่พอ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเติมเอาเตียงให้เสร็จก่อนแล้วก็เพื่อให้ได้เตียงที่ดีเราจะสร้างเตียงทิ้งไว้สองแต่ยังสร้างไม่ได้ต้องออกไปเก็บหิน <laughs> หินแถวนี้มีไหมเนี่ยโอ้นี่ไงมีเป็นทางเลยเก็บมาก่อนหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นหกชิ้นแล้วก็ใครอยู่นี่เอ่ยสวัสดีครับผู้ลี้ภัยใช่ไหมครับใช่แล้วค่ะคือผู้ลี้ภัยเออผมมีบ้านให้อยู่แน่อยู่ไหมอยู่สิครับเดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผมสร้างบ้านให้ก่อนนะครับได้สิครับโอเคผู้ลี้ภัยคนนี้นี่แหละ <laughs> ที่จะเป็นคนสร้างคนซ่อมหอคอยให้เราเพราะฉะนั้นเราต้องตีตี ตีออกมาเสร็จเรียบร้อยจากนั้นประชากรคนล่าสุดของเราฮิโตกิ <laughs> ฮิไตกิเกะจะต้องมาอยู่ที่วิลเลจสองบ้านหลังนี้เตียงที่สิบสี่จากนั้นงานของเจ้าเออเอาไงดีเรายังไม่ได้สร้างอันนั้นนี่ไงเวิร์กช็อปโครงการก่อสร้างพิเศษเออเอาไว้แถวไหนดีโอเคเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน คือเราอยากเอาไว้ประมาณนี้มากกว่า นี่ตรงนี้ <laughs> สร้างขึ้นมา หินอีกสองหนึ่งศูนย์เรียบร้อยต่อไปก็คือการใส่ไม้ไผ่เติมทรัพยากรไปก่อน ไม้ไผ่ครบแล้ว ต่อไปก็คือต้องใช้ฟางท่อนไม้แล้วก็แผ่นไม้ แล้วก็หาพนักงานมาให้ครบสามคน งั้นเรามาหาต่อกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ